ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม 2566 ของชาวราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน การงาน อาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น และการเดินทางไกล เนื่องด้วยหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้าในการติดต่องานเป็นอย่างมาก มีบริวารมากมาย และได้รับความนิยมชมชอบจากคนในที่ทำงาน เนื่องจากผลงานที่คุณทำไว้ ให้ระมัดระวังคำพูด หรือการหวังดีกับเพื่อนจะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาได้ ด้านการเงิน เดือนนี้มีลู่ทางที่จะแสวงหาเงินตราประเภทรายได้พิเศษ จะมีเข้ามาให้คุณได้ทำ และเป็นเดือนที่การเงินของคุณลงตัวมากที่สุด ด้านความรัก คนโสด มีเกณฑ์พบรักกับมิตรต่างเพศ เป็นคนที่มีเสน่ห์เอามากๆ มีคนชอบมากกว่า1คน ซึ่งคุณคงจะต้องเจอคู่แข่งที่น่าลำบากใจ สำหรับคนมีคู่อาจจะมีความคิดที่ไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่ สิ่งที่คุณหวังจากคนรักช่างไม่เป็นดั่งใจนึก อย่าไปหวังอะไรมากมาย ถึงอย่างไรก็มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ด้านครอบครัวและสุขภาพ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับสมาชิกใหม่ในครอบครัว หรือเด็กๆในครอบครัวทำเรื่องให้ทุกคนยินดีมีความสุข ให้ระวังสุขภาพของผู้สูงอายุไว้ด้วย จะเกี่ยวกับการแพ้อากาศ แต่ไม่มีอุบัติเหตุ ในเดือนนี้หากมีเรื่องไม่สบายใจ ควรทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานด้วยการลงมือลงแรงจัดการเองด้วยตัวเอง มีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรบ้าง จะช่วยลดอุปสรรค และส่งผลให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆในเดือนมีนาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ